สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่าน ทุกคนนะครับรายการคนกับป่ากับช่องวสันต์ดาวเทียมนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ สวนคะนาทองคำนะครับเป็นสวนของผมเองนะครับ เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับได้ สร้างป่าสร้างสวนตอนนี้ขึ้นมา กับมือตัวเองครับ โดยงบประมาณที่ไม่แพงเท่าไหร่ครับคือก็คือค่าดันค่า ขุดดินค่าดันดินขึ้นเป็นคะนานี่หมดไปหมื่นกว่านะครับหมื่นนิดๆนะครับก็คือ นาประมาณพื้นที่หกไร่นะครับหกไร่ตรงนี้ ปีนี้ก็เลยได้มา หว่านข้าวเอาไว้นะครับเมื่อสิบกว่าวันก่อน มันก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นน้ำเยอะๆนี่ก็คือที่มันไม่เกิดนะครับที่ข้าวไม่งอกข้าวไม่เกิด ก็เลยได้มาซ่อมนานะครับมาดำซ่อมมา เอาเพื่อนมาเลยเอาตรงต้นข้าวแหละครับ ถอนถอนแล้วก็ไปปักดำไว้ให้เป็นเป็นอย่าให้มันโล่งนะครับ ไม่ใช่หอยเชอรี่กินนะครับแต่เป็น ที่ข้าวไม่เกิดเองครับก็คือมันมีน้ำขังที่น้ำไม่เสมอนะครับ กับประเด็นตรงนี้ก็คือจะมาคุยกันเรื่อง การทำนาในร่มไม้นะครับหรือว่าทำนาแบบติดแอร์ ในร่มไม้ตรงนี้นะครับเป็นไม้เก่าต้นไม้เก่าๆไม้ ที่ไม่ได้ตัดออกนะครับจากการที่มันเกิดเองนะครับเกิดเอง ก็หลายชนิดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น เป็นเขตแดนนะครับเขตแดนของ ที่ผมจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือคือฝั่งนี้ฝั่งที่ไอ้ด่างมันนั่งอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนี่แหละ ครับก็เลยได้มา ซ่อมข้าวก็เลยซ่อมนาซ่อมข้าวเลยได้มีความคิดว่าอยาก พูดคุยกับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวในเรื่องการทำนาในร่มไม้นะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรหรือมีโทษอย่างไรนะครับมาคุยกันวันนี้นะครับในประเด็นวันนี้ ก็คือเป็นพื้นที่นาดินทรายนะครับตรงนี้ผมปราบปราบนาคือปรับที่ ดันคะนาขึ้นดันดินลงนาขึ้นให้มาเป็นคะนาตรงนี้นะครับ คือแต่ก่อนนี้ คันแดนนาจะอยู่ตรงต้นไม้นี่นะครับเนี่ยนาอยู่ฝั่งนู้นของของเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับตรงที่เขาตัดข้าวนี่ตรงที่เพื่อนบ้าน คะนาตรงนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนมากจะเป็นคะนาอยู่ตรงกลางเหมือนต้นนี่แหละที่เขาตัดทิ้งนี่ต้น หมักเม่านะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นขอบสระเป็นสระนะครับสระน้ำสระสปกสระใหญ่หนึ่งไร่เลยนะครับตรงนี้เป็นข้าวสวยๆนี่ข้าวสูงๆนี่ หนึ่งไร่นะครับแต่ว่าเขาถม แต่ก่อนจะเป็นป่านะครับเป็นป่าต้นไม้ที่เกิดเองรอบเลยตอนผมมาอยู่กับ มาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆนะครับประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว แต่มันก็เหลือต้นไม้ที่ ไว้อยู่ในแดนเขตแดนเขาถามผมนะครับว่าจะเอาไว้ไหม ตอนนั้นผมมาเป็นเขยบ้านนี้ใหม่ๆนะครับ ยี่สิบห้าปีประมาณนี้นะครับแต่ต้นไม้นี่จะเกิดทีหลังทีหลังผมมาอยู่ครับ ตอนผมมาอยู่ก็ต้นเล็กๆนะครับ อนุญาตเดินข้ามนามานะครับ นี่ครับจะเป็น ต้นไม้เล็กๆนะครับตอนผมมาอยู่ใหม่ๆนี่มันก็คือตรงนี้จะเป็นเสาปูนครับเสาปูน ครับเสาปูนตรงนี้จะเป็นเขตแดนเก่า ก็คือกลางกลางขนาดเลยนะครับ เขาเลยถามผมว่าจะเอาต้นไม้ไว้ไหม ผมว่าเอาไว้เลยเอาไว้ผมผมเอาเองเขาจะตัดทิ้งให้หมดทางของเขานะ เขาก็เหลือไว้ผมคือไม้ประดู่แล้วก็ไม้ประดู่เล็กๆต้นเล็กไม้ต้นว่า ต้นมั่งมีนะครับตรงนี้แล้วก็จะเป็นต้นกระถินนรงค์ หลายต้นนะครับต้นประดู่ต้นนี้ ประดู่จะมีอยู่สี่ต้นนะครับสามต้นสี่ต้นเลยครับตรงนี้ ต้นนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับ ไม่ใช่สิยี่สิบกว่าปีนะครับแต่ว่ามันอยู่ในคะนามันก็ไม่ค่อยโต แต่ตามผมดูตอนผมมาครั้งแรกก็ ก็จะประมาณต้นนี้นะครับเล็กๆนี่เหมือนต้นนี้ ผมมาอยู่ตอนนั้นนะครับแต่ตัวนี้มันก็โตแล้วขนาดนี้อันนี้รุ่นลูกนะครับรุ่นลูกขึ้นใหม่ พอเขาเหลือไว้เขาไม่ตัดทิ้งก็คือมันอยู่ข้างข้างผมนะครับเพราะเขาบอกเขาไม่เอา ก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลย ผ่านไปเกือบยี่สิบกว่าปีเนาะ มันก็จะประมาณนี้ครับนี่ต้นสะแบง สะแบงก็โตสวยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับยี่สิบปีนี่ถือว่าโอเคนะ สวยตรงเลยครับเพราะทางฝั่งเขานี่เขาจะตัดกิ่งไม้ออกให้หมดครับเพราะว่ามันงำนาเขา งำข้าวเขานะครับเขาจะตัดหมดเลย ที่เห็นรอยตัดนี่ไม่ใช่ผมตัดนะครับเป็นเจ้าของนาฝั่งนี้ตัด แต่ทางผมไม่ได้ตัดออกนะครับ ก็มาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างข้าวฝั่งนาที่ตัดกิ่งไม้ออก กับฝั่งนาที่ผมอยู่ไม่ได้ตัดกิ่งไม้ออกนะครับ นี่ฝั่งนี้ที่นลงนะครับเขาจะตัดออกหมดเลยเขาไปทำฐาน ก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็ปล่อยก็อยู่ในเขตแดน แต่ฝั่งผมนี่ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับเพราะผมเป็นคนขี้เกียจหน่อยไม่ค่อยมานา <laughs> นี่ครับสภาพ ก็ลงแบบนี้เลยครับ กิ่งไม้ชักเอ่อกิ่งไม้ลงมาอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าฝั่งผมนี่ผมผมรับได้นะครับรับได้ รับได้เพราะอะไรผมต้องการปุ๋ย ผมประหยัดปุ๋ยไปเยอะนะครับในการทำนา ผมจึงปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับเพิ่มเรื่อยๆแต่การที่เราจะมีต้นไม้ไว้เยอะๆหรือคลุมขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับไม่ไหว ก็ต้องตัดแต่งกิ่งบ้างอันนี้คือต้นว่านะครับ คุมเกินนะครับคุมเกิน เมื่อสามปีก่อนผมมาตัดนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่ได้มาปีกายก็ไม่ได้มาตัดปีนี้มาโอ้โห แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็คลุมเกินแต่ว่าข้าวไม่เสียนะครับดูนะครับนี่ ข้าวก็ยังได้อยู่นะครับยังได้สวยด้วย เขียวไม่มีเหลืองเลยนะครับ ก็คือเป็นการปรุงดินไปในตัวของมันเอง เหมือนกับว่าทำทำนาติดแอร์นะครับพอผมมา ซ่อมข้าวตรงนี้นะครับไม่มีแดดเลยนะครับแล้วก็ร่ม ลมเย็นพัดเย็นเลยนะครับเพราะ นี่กฐินลงกะว่าปีหน้าจะเอาลงทำทำถ่านทำฟืนครับกิ่งมันครับกิ่งไม่เอาต้นลงครับเอากิ่งก่อน ก็จะได้เป็นเตานู่นแหละครับสองสามต้น ก็ดินก็เริ่มดีขึ้นครับเพราะว่าผมปรับที่ นี่ครับต้นไม้ที่เหลืออยู่ ถ้าในอนาคตนะครับเราจะเอาต้นไม้ออกเราก็ต้องมีเราต้องดูก่อนนะโอ้นี่ต้นสมุนไพรแล้วครับนี่ต้นเอ็นอาร์ ยังมีหลงเหลือ คือต้นนี้นะครับจะเป็นต้น ต้นนี้ไม่รู้ชื่อนะครับใบอะไรไม่รู้นะครับแต่ต้นถัดมานี่คือต้นมั่งมีหรือมุงมังนะครับ สวยนะครับอยู่ฝั่งผมด้วย ผมคิดว่าจะไว้ตะขุดล้อมนะครับผมว่าทำพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ต่อไป แต่ต้นนี้ไม่รู้ว่าใบนี้ต้นอะไรนะครับไม่รู้ จะมีอยู่เกิดอยู่ตามภาคอีสานเยอะแยะนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ผมก็จะตัดแต่งกิ่งเหมือนฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าเราจะเอาออก ก็ว่าก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็เลยได้มาดูมาซ่อมนาซ่อมข้าวครับแต่ว่าดินตรงนี้จะดีมากเลยนะครับ นี่ ดินดำเลยนะครับดินจะดีมากเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ สารเคมีไม่ได้เผา ก็มีใบไม้หล่นทับผมไปเรื่อยนะครับ อนาคตข้างหน้าผมก็จะปล่อยให้ต้นไม้ที่ผมปลูกขึ้น ปลูกมาก็อยู่ในคันนาตรงนี้นะครับเป็นปุ๋ยไม่ต้อง หอบฟางไม่ต้องหอบ ปุ๋ยมาลงนานะครับเป็นการประหยัดไปในตัว ครับนาฝั่งนี้ก็จะหว่านก่อนผมประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมไม่ได้มาหว่านตอนที่เขามาหว่านนะครับก็เลย เขาเขาก็สวยนะครับสวยเพราะเขาใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งครับไปปุ๋ยเคมีไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ นะครับจะไม่มีต้นไม้เลยนะครับโล่งเลย ตัดเตียนไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ส่วนของผมตรงคันนาตรงนู้นก็ปีหน้าว่าจะดันแล้วก็ปลูกใหม่อีกข้างหนึ่งครับเพราะว่าปีนี้ผมดัน ตรง ที่ผมดันดันแคบเกินไปนะครับก็เลยไม่กล้าปลูกเอาไว้นะครับก็ประมาณ ต้องดันมันประมาณสองเมตรถึงสามเมตรนะครับ ก็ค่อยมาดูมาติดตามกันนะครับว่าการทำนาในร่มไม้กับ ที่ไม่มีร่มไม้จะเป็นยังไงนะครับความสะดวกสบายหรือว่าความสวยงาม ก็อาจจะไม่เท่าเขานะครับก็คือเราจะมีต้นไม้เป็นปุ๋ยใบไม้เป็นปุ๋ยแต่เขาใส่ปุ๋ยเคมี เขาก็ซื้อเขาก็ยังเชื่อในปุ๋ยเคมีอยู่ผมก็ ห่างจากปุ๋ยเคมีมาหลายปีแล้วนะครับก็คือปล่อย คือฟางไม่จุดไม่เผาไม่อะไรเลยนะครับก็จะปล่อยธรรมชาติเลยนะครับปล่อย แต่ว่าก็ใส่บ้างก็คือปุ๋ยอินทรีย์ผสมนะครับผสม ครับตัวนี้ก็จะมาปลูกมาปลูกกันครับเพราะว่าคันนายังเล็กอยู่ก็ต้องดันเข้ามาใหม่ ให้อยู่ประมาณสามเมตรขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่เมตรกว่าก็หมดงบประมาณนะครับเมื่อสองปีที่แล้ว ก็เลยปล่อยให้หญ้าขึ้นไปก่อนก็ว่าจะมาทันมาทำใหม่ดันใหม่ปลูกต้นไม้ไว้ข้างในพื้นที่เรานะครับ ครับ แล้วก็ใบไม้พวกนี้ก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราเกิดมาไปปลูกใหม่อันนี้คือกอไผ่ครับไผ่บงหวาน ปลูกไว้ เผื่อมานานแล้วตัดกินนะครับ ตัดไปกินกับทำกับข้าวนะครับ พวกนี้นี่ก็คือเป็นต้นต้นตะเคียนต้นอะไรทั้งหลายหลายๆก็จะปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้มันโตขึ้นเองมัน ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตรงนาตรงนู้นก็ใช่เลยนะ ที่ว่างๆนี้เราเราต้องมาซ่อมใหม่นะครับซ่อมดำนาใหม่ มาซ่อมนาซ่อมก้าเอาซ่อมเอาก้ามาซ่อม อย่าให้มันว่างนะครับ ครับก็คือ ปีนี้โชคดีนะครับผมมาหว่านมาหว่านข้าวแล้ว มีพญานกนะครับมาหากินหอย ข้าวผม ก็เหลือขนาดนี้แหละครับคือน้ำท่วมนะครับแล้วก็พอได้อยู่นะครับ แต่หอยที่ตายอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือพญานกนะครับพญานก แต่ก่อนจะเป็นแร้ง พญาแร้งนะครับใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ พญานกปากห่างครับมากินโอ้โหมาเป็น ทีเป็นพันตัวนะครับลงแต่ละที่นี่ เกลี้ยงเลยนะครับก็โชคดีไปนะครับหอยเชอรี่ไม่กัดข้าวเหมือนทุกปี ปีกายมาแต่ว่าข้าวผมโตแล้วมันก็ลงไม่ลงไม่ได้นะครับ ปีนี้มาหว่านพอดีพอดีหอยโอ้นกปากห่างมาลง เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องวิสัยสายเขียวที่ปลูกต้นไม้ไว้ หรือว่าไม้ที่เหลือลงเหลือเก่าๆก็เหลือไว้นะครับไว้เป็นทำปุ๋ยทำอะไรได้ด้วยตัวนี้เล็กๆน้อยๆก็ยัง มีร่มเงา มีปุ๋ยให้เราแล้วก็ได้ใช้ไม้ด้วยนะครับปีหน้าก็จะทำฐานได้อยู่ประมาณเตาหนึ่งนะครับสามสี่ต้นเนี่ย เอาต้นที่งอออกก็ลงทำฐานทำฟืน ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมครับกับรายการคนกับป่า ครับขอบคุณครับ